แม่บอกว่าใส่ใจเรียนต้องให้คุณนั่งอย่างนี้อีกนานไหมพี่จะรู้หรอไม่รู้หนูถ้าหนูตั้งใจเรียนไงมันก็จะไม่มีปัญหาเรื่องที่จะต้องมานั่งเฝ้าไงแม่ก็เหนือ่อยอยากพักก็ไม่ได้พักเ่าแม่ก็นอนไปแล้วก็ดูเลยนอนหนูก็เล่น อันนี้แม่นั่งโซฟาใช่นั่งก็ก็นั่งเฝ้าอ่ะมันไม่ได้นอนว่าถมึงไม่ถือว่าพักนะเนี่ยคือแม่เหนื่อย,อยงไงถ้าแม่เผลอปุ๊บใารแม่แค่ก้าห้องน้ำหมอกมาหนูก็เล่นละ่ะไม่ต้องแดกข้าวแม่งนั่งจ้องรู Okay, good. Bye bye. What? Bye bye. What? Let's have it already in.